สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาพบพอผมเรานะครับบ่าวเอ็มครับผมอัครวินพากินพาทำนะครับ วันนี้ ผมสิพามาเฮ็ด น้ำซุปก๋วยจั๊บญวนครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดเลยครับผม ติดตามครับผมไป ก๋วยจั๊บญวนแซ่บๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับเข้าก็ตั้งน้ำเดือดครับผม แบบนี้ครับ นี่ รากผักชี ลงไป ซุปก้อนสองก้อนลงไป เกลือ หนึ่ง สอง ลงไป แล้วก็ พริกไทยเม็ด ลงไป อ่า ห้องก็เอา หัวไชเท้า ใส่ไปเลย นี่ครับ ใส่หมดเลยโอ้หลายครับหลายหลาย เอา ข่าวสองครับผมรสกระไรอ้าว ใส่ลงไป ตามด้วย ตีนไก่ ใส่ลงไป นี่ สุดยอดจังวะสูตรนี่ นี่ นี่ ตามด้วย หมูยอใส่ลงไป ให้น้ำนวลออกนะครับผม ไม่มีสูตรตายตัว แต่ว่าสูตรเนี่ยเห็ดละแซ่บครับผม ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่ เลือด ใส่ลงไป แล้วก็โครงไก่ครับผมสองโครง สับ เป็นชิ้นนะครับใส่ลงไปเลย ไม่ต้องคนนะครับ สูตรเด็ด ไปยังผมจังใส่ไก่สวัสดีครับมันถือครับผม <laughs> ถือกับหมู ก็เลยเอาโครงไก่ครับผม แซ่บเหมือนกันครับ หมูสับครับ เอาน้ำมาลวกจักหน่อย แบบนี้ครับ นี่ แบบนี้ ใส่ลงไปเลย ปิดฝาไว้ที่นี่ โอ้ยเบิด อ้าวโอเค ปิดฝาไว้หนึ่งชั่วโมงเจอกันครับผม ติดตามครับ เข้ากับเสียน้ำซุป ก๋วยจั๊บญวนแบบ รสชาติกลมกล่อมสุดยอดครับผม ติดตามครับผม หลังจากที่เขาต้มมาหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งหม้อครับผม นี่โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง หัวไชเท้าก็สุกพอดีครับผมเปื่อยพอดีครับ น้ำซุปก็เข้มข้นครับผม นี่ครับ ตีนไก่ครับเปื่อยพอดีครับผม นี่ก็พร้อมแล้วครับสำหรับการต้มก๋วยจั๊บครับผม เดี๋ยวเรามาชิมรสนะครับ ขาดยังบ่ โอเค แซ่บแล้วครับผม อ่าสุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีขอตัวไปต้มก๋วยจั๊บครับผม นี่ครับผมก๋วยจั๊บโครงไก่นะครับ เมนูประหยัดครับผม งบไม่เกินสองร้อยนะครับ นี่ครับผม เป็นได้กินไหมครับพี่น้อง ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมเบิ้งพี่น้องเบิ้ง อืมเก๋า